สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำ wallpaper เคลื่อนไหวนะครับ ให้ wallpaper ภาพพื้นหลังนะครับ เคลื่อนไหวนะครับ จากปกติที่เป็นแบบนิ่งๆ แบบนี้นะฮะ ให้เคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวผมขอซ่อนไอคอนหน้าจอก่อนนะครับ ถ้าใครอยากซ่อนไอคอนหน้าจอก็กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิธีทำดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนะครับ ไปเปิด Google นะครับ เปิด Google นะฮะที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า my light wallpaper นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะตามผมเลยนะครับ my light wallpaper นะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ คราวนี้เนี่ยให้เข้าไปที่เว็บอันแรกเลยนะครับ อันนี้นะฮะ ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ให้ดาวน์โหลดนะครับ wallpaper ต่างๆนะครับ คราวนี้ให้ไปที่ตรง how to ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก MLW Software for PC นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ ก็จะเจอตัวดาวน์โหลดนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน2.6 นะฮะ อันนี้ก็รอเต็มนะครับ พอเต็มแล้วนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆกดแสดงทั้งหมดตรงนี้นะครับ ปกติโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แต่ละเครื่องก็แล้วแต่เพื่อนจะไปเซฟไว้ตรงไหนนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์นะครับทำการแตกไฟล์นะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตัว WinRAR นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตัวแยกไฟล์ไปที่ หรือเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า extract here แล้วก็จะเป็นชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็พยายามเดาภาษาอังกฤษกันดูนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ ก็ให้ไปโหลดเจ้าตัวWinRAR มาก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะทำการแตกไฟล์ครับ ก็จะได้ตัวโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ หลังจากเราทำการแตกไฟล์นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เราทำการเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ โปรแกรมนะครับ MLW นะครับแอป 2.6 นะฮะ อันนี้นะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันของ 64 บิตนะฮะ ก็น่าจะทำเฉพาะ 64 บิตนะครับ เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็จะเป็น next นะครับ กด next นะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ แล้วก็ install ไปนะครับ แล้วก็กด finish นะฮะ run มันก็จะมีหน้า pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้หน้า pop up ขึ้นมา อันนี้เราปล่อยหน้านี้ค้างไว้ก่อนนะครับ ให้เราเข้ากลับไปที่เว็บไซต์ที่เราเข้ามานะครับ ก็คือเว็บ how to ตรงนี้นะครับที่เรากดคลิกจากตรงนี้เข้ามานะครับ ให้เราไปหน้า home ฮะ ไปเลือก wallpaper ที่เราต้องการจะโหลดนะครับ ก็มีหลากหลาย wallpaper นะครับ ผมจะเลือกอันนี้ละกันนะครับ อันนี้นะฮะ จุจัตสูนะครับ อันนี้นะครับ มหาเวทผนึกมารนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนนะครับว่า wallpaper เคลื่อนไหวจะเป็นยังไงนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ ให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ เราก็จะเจอการโหลด 2 แบบนะครับ จะมีแบบ mobile กับแบบเดสก์ท็อปนะฮะ ให้เราเลือกเป็นของเดสก์ท็อปนะฮะ เพราะว่าเราใช้ในคอมพิวเตอร์หรือใช้ใน Notebook นะครับ ทำการดาวน์โหลดไปครับ ขนาดก็ประมาณ 30 เมกะไบต์นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอมันเต็มนะฮะ คราวนี้เต็มแล้วนะฮะ เวลาเราโหลดไฟล์มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับผม แล้วหน้าที่เราค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้นะฮะ กลับมาก่อน กลับมาหน้านี้นะฮะ ให้เราไปทำการ add video นะฮะ add video นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือก browse ตรงนี้นะครับ browse ตรงนี้นะครับ เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะทำให้มันเป็น wallpaper เคลื่อนไหวนะครับ browse ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะฮะ วิดีโอที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะฮะ ถ้าใครหาไม่เจอก็มาคลิกตรงดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเสร็จก็ทำการปิดไปได้เลยนะครับ ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดพับออกมานะครับ แล้วก็พับออกมา เป็นไงฮะ อันนี้เราก็จะได้ wallpaper เคลื่อนไหวนะครับ เท่ๆนะครับผม เมื่อกี้ผมทำการกดซ่อนไอคอนไว้นะครับ เพื่อแบบ เวลาเราแบบ ดูมันจะได้ไม่รกมากนะครับ หรือว่าใครอยากโชว์ไอคอนหน้าจอแบบเดิมก็ได้นะครับ ก็กดไปที่ View แล้วก็กด Show Desktop Icon นะครับ อันนี้ก็จะมีมาเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเหมือนเดิมนะฮะไอคอนตรงนี้นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆหาตัวเปิดโปรแกรมไม่เจอปกติ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้า Desktop นะครับ ตรง MLW App ตรงนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน Wallpaper นะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยน Wallpaper นะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วก็กด Browse ใหม่นะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปโหลดอันใหม่แล้วกันนะฮะ อันใหม่นะครับ ในเว็บนะฮะ ผมเลือกเป็นอิทาจิแล้วกันนะฮะ อันนี้นะฮะ เป็น wallpaper เคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้ก็ขนาดประมาณ 11 เมกะไบต์นะฮะ ให้เรากดแสดงทั้งหมดไปนะครับ แล้วก็ไปแสดงในโฟลเดอร์อีกทีนะครับ เราก็จะได้อิทาจิมานะฮะผม ตรงนี้นะครับผม แล้วเราเข้าโปรแกรมแล้วเราก็ทำการ จะ browse หรือ remove ก่อนก็ได้นะครับ ก็ ถ้าอยากให้เป็นไปตามสเต็ปก็ remove ไปก่อนก็ได้นะครับ wallpaper ก็จะหายไปนะครับผม แล้วก็เราก็มาทำการ browse ใหม่นะครับ เลือกวิดีโอใหม่นะครับ นี่คราวนี้ผมจะเลือกเป็นอิทาจินะฮะ นี่เราก็ทำการปิดไปนะครับผม แล้วก็ทำการถ้าคิดว่าไอคอนหน้าจอมันรกเราก็กด view นะฮะคลิกขวาแล้วก็ view แล้วก็ ติ๊กตรงนี้ออกไปนะครับ ก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าเวลาเรา restart เครื่องแล้วมันจะไม่มานะครับ มันจะอยู่ตรง Start Up นะครับ ให้เราคลิกขวา ถ้าเป็น Windows 11 นะฮะ ให้เราคลิกขวาตรง Taskbar ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็กด Taskbar Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราไปดูตรงเมนู Startup App นะฮะผม Startup App นะครับ ปกติ ตรงนี้ฮะ Status มันจะเป็น enable นะครับผม คือเวลาเรา restart เครื่องเนี่ย มันก็จะเป็น enable นะครับผม enable ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เป็น enable นะครับ เวลาเรา restart เครื่องเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะแบบ ไม่เปิดอัตโนมัตินะฮะ สำหรับคนที่เป็นตรงนี้ปกติก็คือมันก็จะเซตมาเป็นปกติอยู่แล้ว เป็น enable ปกติอยู่แล้ว เวลาเรา restart เครื่องเข้ามา มันก็จะเข้าหน้า wallpaper ให้อัตโนมัตินะครับผม ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันดูนะครับ ไม่ยากนะฮะ ไม่ยากเลยนะครับ เป็นเทคนิคสั้นๆ ง่ายๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ